ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่อง ป้ายภาษีนะครับ ป้ายภาษี หรือที่เพื่อนๆเรียกพรบอะไรครับ แต่มันคือมันคนละตัวกันนะครับ ภาษีมันคือ ป้ายสี่เหลี่ยมครับ ที่เขียนปีพศว่า หมดอายุวันที่เท่าไหร่นั่นแหละครับนั่นคือภาษี ส่วนพรบมันจะเป็น เอกสารนะครับ เป็นใบเอกสารพรบนั้นนะเอาไว้ใช้สำหรับ รักษา บุคคลที่3นะครับ ก็คือถ้าเราไปชน ใครบาดเจ็บหรือ เราขับขี่รถของเราคันนี้ที่มีพรบอยู่เนี่ย ไป ชนใครบาดเจ็บเนี่ยเราสามารถใช้พรบนั้นรักษาได้นะครับ หรือรักษาตัวเราเอง หรือรักษาบุคคลที่3นะครับ แต่หลักๆเรามาคุยกันเรื่องป้ายภาษีนะครับวันนี้ ถามว่าป้ายภาษีที่เป็นป้ายสี่เหลี่ยมครับ ที่เราจะใส่แคปซูลใส่หลอดแล้วก็ไว้ท้ายทะเบียนกัน แต่จะมีเพื่อนๆบางคนนะครับที่ไม่ไว้คือตัวผมก็ไม่ได้ไว้บางคนก็จะไว้จุดนี้ แล้วแต่คือมันหาที่ยึดยากนะครับเอาตรงๆบางคนก็จะติดไว้กับหลังทะเบียนนี่ นะครับ ตรงนี้ หรือตรงนี้หรือตรงไหนก็แล้วแต่ คือรถทุกรุ่นนะครับมันจะมีน็อตให้ยึดป้ายภาษีแต่บางครั้ง คือมันหลุด แล้วก็หล่นหาย แล้วถามว่า ถ้าเราเอาไว้ใต้เบาะ ผิดไหม ไว้ใต้เบาะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่อย่างของผมไว้ตรงนี้ ล็อกไว้กับชุดนี้ ครับ ใต้เบาะผิดไหม เอาจริงๆมันผิดนะครับ มันผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าเขาอธิบายไว้แล้วว่า ตามกฎหมายเลยคือต้องติดในที่ที่เห็นชัดเจนนะครับ ทะเบียนก็เช่นกันนะครับ แต่ทีเนี้ย คือ ล่าสุดอะ ผมไปโดนตำรวจตั้งด่านแล้วก็เรียกขอดูใบขับขี่ขอดูป้ายอะไรพวกเนี้ย แล้วผมก็ให้ใบขับขี่เขาดู เสร็จแล้วไอ้ป้ายเนี่ย มันอยู่ใต้เบาะใช่ไหมผมก็บอกว่า มีครับแต่ว่ามันอยู่ผมอยู่ใต้เบาะ นะก็เอาง่ายว่าผมอ้างอะแหละ อ้างว่าอยู่ใต้เบาะคือเราไม่ได้ติดข้างนอกไงแต่เราอ้างว่าอยู่ใต้เบาะบอกว่าติดข้างนอกแล้วมันหลุดหาย จ่าเขาก็ให้เปิดมาให้ดู ก็ดู เขาขอดูก็โอเคมีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันผิด แต่มันอยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ ที่ว่าเขาจะเล่นเราไหมคือถ้าเราเอาง่ายๆว่าถ้าเราไม่ไปพูดจา กวนส้นตีนเขาอะตรงๆครับไม่ได้กวนส้นตีนไม่ได้ไปทำไม่ใช่ทรงแบบแว้นจ๋าๆอะไรเงี้ย มากๆอะไรเงี้ยเขาก็จะอารมณ์อร่วยเรานะครับ เขาก็จะไม่อะไรเราแต่ถ้าเราไปออกลูกกวนตีนเงี้ย ก็อาจจะโดนได้ ความคิดเห็นผมนะ แต่ว่าถ้าผมเจอผมก็ คุยกับเขาพูดจาปกติครับเวลาเจอเจ้าหน้าที่ เขาปฏิบัติหน้าที่เขาเราก็ทำตามแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรแต่วันนี้จะมาบอกว่าจริงๆมันผิดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลให้ดูแล้วกัน ครับก็อย่างที่อ่านนะครับว่าจริงๆแล้วมันผิดนะครับถ้าเราไม่ติดไว้ตรงนี้แต่ก็อย่างที่บอกครับ เรา อธิบายเขา ให้เรามีใบขับขี่เราสวมหมวกกันน็อก ทะเบียนพรบเรามีครบแต่ว่าอาจจะไว้ใต้เบาะหรืออะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะโดนอะไรมากนะครับแต่จริงๆแล้วก็ข้อย้ำก่อนว่ามันผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าอยู่ที่ดุลพินิจอย่างที่ผมบอกครับเดี๋ยวผมมีคลิปตัวอย่างนะครับของพี่คนหนึ่งเขาขับแล้วเขาไปเจอด่านเหมือนกันแต่ว่าเขาเอาพรบเอาไอ้ป้ายภาษีไว้ในกระเป๋าสตางค์เขา แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับว่าจ่าเขาว่าไง
ครับขอดูใบอนุญาตหน่อยครับ ภาษีต่อมาแล้วยังครับ
ครับผม
ภาษีต่อมาแล้วยัง
เรียบร้อยครับ
ขอดูภาษี
ยังไม่ได้เอาใส่ห่วงพี่เพราะว่ามันหล่นหาย
อ๋อไม่เป็นไร ไอ้หล่นหายไม่ว่าอย่าลืมติดตัวตลอดเวลาขี่รถ
ครับ นี่ครับผม
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คือเรื่องถ้าบางทีติดกระเป๋าอะไรเงี้ยถ้าลืมกระเป๋าแล้วเราเอาออกไป
ครับก็น่าจะชัดเจนแล้วนะครับว่า ถ้าเราไว้ใต้เบาะแบบเนี้ย มันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่ พฤติกรรมของเราว่าเราเจอ จ่าแบบไหนหรือเรามี กิริยาวาจากับจ่าเขายังไงนะครับ ถ้าเราชิวๆพูดจาดีๆ ปกติก็ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับวันไหนถ้ามีอะไรสาระดีๆอะไรยังไงเดี๋ยวก็จะมา ลงคลิปให้ได้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ